บัวปริ่มน้ำ บทที่ 7 งานศพคุณหญิงฤดีถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ ผู้ที่มาร่วมงานมีทั้งข้าราชการชั้นสูง เพื่อนร่วมธุรกิจ นักการเมืองท้องถิ่น โดยศพตั้งสวด7 วัน 7 คืน จวบจนวันประชุมเพลิงศพ ธนินทร์ไม่ได้คุยกับบิดา แถมยังหลบหน้าหลบตาอีก เพราะว่าสาเหตุที่มารดาเสียชีวิต ก็มาจากนายวุฒิไกรนั่นเอง แกจะไปไหนตะคิน เสียงของบิดาทำให้ร่างสูงหยุดฝีเท้า แล้วมองไปที่เจ้าของเสียง ผมก็ไปหาความสุขใส่ตัวบ้างสิครับเสี่ย เสียงประชดประชัน ใครฟังดูก็รู้ นี่แม่แกเผา ยังไม่ถึง2 วัน แกยังมีหน้าไปเที่ยวเล่น ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ คนถูกด่าหันไปมองหน้าบิดาช้าๆ ก็เพราะไม่ใช่ว่าเสียหรอ ที่แม่ต้องมาจากไปแบบนี้ ไอ้คิน สองพ่อลูกปะทะกันด้วยสายตา ก่อนที่เสียงเรียกเข้าของโทรศัพท์เครื่องบางในกระเป๋ากางเกงของชายหนุ่ม จะดึงสองพ่อลูกให้เสหันไปทางอื่น นายวุฒิไกรก็รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดที่ไม่ได้ค่อยเอาใจใส่ภรรยาเท่าที่ควร แม้ว่าจะโทษตัวเองสักเพียงใด ก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ สุดท้ายคนที่เสียใจที่สุดก็เป็นเขา เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะคะ ว่ามีห้องว่างเหลือกี่ห้อง หญิงสาวใช้คอมพิวเตอร์อย่างคล่องแคล่วเพื่อตรวจสอบราคาห้องพักที่ลูกค้าต้องการ ห้องสวีทรูมว่างอยู่3ห้องนะคะ เป็นห้องที่ติดอยู่ริมสุด ห้องนี้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้ ส่วนอีกห้องอยู่ถัดจาก2ห้องแรก ห้องนี้หันหน้าไปทางสระว่ายน้ำของชั้นลอยฟ้าค่ะ ส่วนอีกห้องหันไปทางทะเลค่ะ เสียงของพนักงานหน้าฟอนต์เจ้ยแจ้วบอกลักษณะของห้องพักอย่างละเอียดยิบ ไม่ได้ทำให้ผู้ฟังสนใจแม้แต่นิดเดียว เขาสนใจดวงหน้าหวานของคนที่กำลังพูดมากกว่า ตกลงคุณจะใช้บริการห้องไหนคะ คุณคะ คำถามย้ำดึงสติของชายหนุ่มที่ล่องลอยให้กลับมา ผมขอห้องที่3ครับ พูดทั้งๆที่ไม่ได้ฟังรายละเอียด และสายตาก็ไม่อาจจะละไปจากดวงหน้าหวานนั้นได้เลย แต่เธอไม่รู้หรอก เพราะว่าเขาใส่แว่นตาสีเข้มบังเอาไว้ เดี๋ยวจะให้พนักงานนำไปนะคะ พนักงานสาวฉีกยิ้มกว้างให้ชายหนุ่มอีกครั้ง อลินาลาหัวใจพองโตเมื่อเห็นชื่อของลูกค้าที่เพิ่งมาเช็คอิน เธอจำได้ ธนินทร์สิงหาวงศ์เธอทำงานที่นี่โดยมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าฟรอนต์ประมาณ4 เดือนแล้ว หลายคนบอกว่าเธอเข้ามาเป็นหัวหน้าได้เพราะว่าเธอเป็นเด็กเส้น บางคนก็พูดว่าเธอเป็นเด็กที่นายวุฒิไกรส่งเสียเลี้ยงดู อยู่เงียบๆหลังจากที่ยื่นคีย์การ์ดให้ชายหนุ่มร่างสูง แล้วก็หันมายกมือไหว้ลูกค้าชาวต่างชาติที่มาติดต่อห้องพักอย่างสวยงาม นารา เลิกงานแล้วไปไหนหรอ นุ่นเพื่อนร่วมงานหน้าฟอนต์เอ่ยถามกลับบ้านนะสิมีอะไรหรอคะ ก็ว่าจะชวนไปเดินเล่นน่ะเห็นเลิกงานแล้วรีบกลับบ้านตลอดเลยมีใครรออยู่ที่บ้านแน่ๆใช่ไหม นุ่นทำเสียงเล็กเสียงน้อยคนถูกแซวยิ้มมุมปากก่อนที่จะส่ายหน้าเล็กน้อย ถ้ามีก็ดีนะสิ ถ้างั้น เราไปเดินเล่นกันนะ นะ นุ่นก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวพร้อมกระเช้าเพื่อนร่วมงาน โอเคโอเคจ้า หลังจากที่ยื่นแบงค์ร้อย2 ใบ ให้กับพนักงานยกกระเป๋าเรียบร้อยแล้วธนินก็เดินมาหยุดที่ริมระเบียง สายตามองไปยังทิวทัศน์เบื้องหน้า นึกไปเมื่อตอนเขาเด็กๆโรงแรมแห่งนี้เป็นเพียงโรงแรมเล็กๆมีห้องพักแค่2 ตึก แต่ตอนนี้ โรงแรมกลับขยายเนื้อที่ไปอีก 2-3 เท่าต่อจากเดิม ห้องพักก็มีให้เลือก ที่ลูกค้าจะจ่ายไหว เขาเข้ามาพักที่โรงแรมของตัวเองโดยที่ไม่มีใครล่วงรู้ว่า เขานั้น เป็นทายาท ของโรงแรมแห่งนี้ คล้ายกับว่าเขาแฝงตัวเข้ามา เพื่อที่จะได้เล็งเห็นข้อบกพร่องของโรงแรม และจะได้นำไปปรับปรุงต่อไป วันต่อมาหัวใจดวงน้อยเต้นระส่ำ เมื่อธนินตรงมาที่เคาน์เตอร์หน้าฟรอนต์ ดวงตาหวานหลุบมองต่ำไปที่โทรศัพท์บ้านของสำนักงาน ขอโทษนะครับผมอยากได้แท็กซี่ เข้ากรุงเทพ รบกวนติดต่อให้ผมที เขาไม่จำเป็นต้องใช้บริการจากรถแท็กซี่เพียงแค่โทรเรียกคนขับของคนที่บ้านก็ได้ สักครู่นะคะ อลินาลายกหูโทรศัพท์ไม่นานสิ่งที่เขาต้องการ ก็พร้อมบริการทันที ชายหนุ่มเท้าแขนทั้งสองข้างกับหน้าเคาน์เตอร์ แว่นสีทึบช่วยพรางไม่ให้คนถูกมองได้รู้ว่าเขากำลังมองเธออย่างพินิจ เธอสวยจริงๆ นารา มีลูกค้าห้องมาขอกุญแจสำรอง เสียงจากเพื่อนร่วมงานบอกความจำนงของลูกค้าที่มาขอความช่วยเหลือ นารา ผู้หญิงคนนี้ชื่อนาราหรือ เธอได้ชื่อนี้มาจากเพื่อนที่มหาลัย จากนั้นทุกคนก็เรียกเธอว่านารา แทนชื่อบัวรินที่ออกจะเฉมเชย อลินนารา ก้มๆเงยๆ หยิบกุญแจสำรอง ตามเบอร์ห้องที่เพื่อนร่วมงานต้องการ แล้วส่งให้ คุณครับ เธอเงยหน้ามองหน้าหล่อเหลาภายใต้กรอบแว่นสีทึบ ผมธนิน ชายหนุ่มบอกชื่อของตัวเองออกไป เชิญคุณธนินนั่งรอรถแท็กซี่ด้านหน้าทางเข้าโรงแรมนะคะ ไม่เกิน10 นาที แท็กซี่ที่ฉันเรียกมาจะเข้ามาจอดค่ะ หญิงสาวเอ่ยพร้อมพยายามสื่อด้วยการยิ้มให้คนตรงหน้ารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจนั้น เธอต้องการสื่ออะไรกับเขา แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ชายหนุ่มเดินไปรอนั่งแท็กซี่ตามที่เธอบอก เขาคงจำเธอไม่ได้สินะ เรามันก็แค่เด็กจรที่เขามาเล่นด้วย ตอนที่ว่าง คิดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าเขาหายไปไหน เพราะธนินเมื่อ13 ปีที่แล้ว รูปร่างสูงโปร่ง ดูเลิกลัก ไม่เหมือนธนินตอนนี้ ที่ร่างกายกำยำ ดูมีอำนาจ และดูดีกว่าเมื่อก่อน สักล้านเท่าได้มั้ง ว่าไงคุณธนิน สุดท้ายก็กลับบ้านเกิดจนได้นะมึง นึกว่าจะไปอยู่ที่โน่นถาวรเสียแล้ว ไม่เห็นหิ้วแหม่มฝรั่งมาฝากเพื่อนบ้างเลย เสียงทักทายจากฟลุก บดินทร์เพื่อนเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขา ที่เขาเรียนไม่จบ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันได้ปีเดียว แต่ทั้งคู่ก็ติดต่อกันอยู่ตลอด เมื่อครั้งที่บดินทร์ไปเที่ยวอเมริกา ธนินทร์ก็เป็นธุระจัดหาที่อยู่และสาวๆให้เพื่อนรัก ทั้งสองนัดเจอกันที่ยุโรป ตามเบอร์ห้องที่เพื่อนร่วมงานต้องการ แล้วส่งให้ คุณครับ เธอเงยหน้ามองหน้าหล่อเหลาภายใต้กรอบแว่นสีทึบ ผมธนิน ชายหนุ่มบอกชื่อของตัวเองออกไป เชิญคุณธนินนั่งรอรถแท็กซี่ด้านหน้าทางเข้าโรงแรมนะคะ ไม่เกิน10 นาที แท็กซี่ที่ฉันเรียกมาจะเข้ามาจอดค่ะ หญิงสาวเอ่ยพร้อมพยายามสื่อด้วยการยิ้มให้คนตรงหน้ารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในใจนั้น เธอต้องการสื่ออะไรกับเขา แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ชายหนุ่มเดินไปรอนั่งแท็กซี่ตามที่เธอบอก เขาคงจำเธอไม่ได้สินะ เรามันก็แค่เด็กจรที่เขามาเล่นด้วย ตอนที่ว่าง คิดอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าเขาหายไปไหน เพราะธนินเมื่อ13 ปีที่แล้ว รูปร่างสูงโปร่ง ดูเลิกลัก ไม่เหมือนธนินตอนนี้ ที่ร่างกายกำยำ ดูมีอำนาจ และดูดีกว่าเมื่อก่อน สักล้านเท่าได้มั้ง ว่าไงคุณธนิน สุดท้ายก็กลับบ้านเกิดจนได้นะมึง นึกว่าจะไปอยู่ที่โน่นถาวรเสียแล้ว ไม่เห็นหิ้วแหม่มฝรั่งมาฝากเพื่อนบ้างเลย เสียงทักทายจากฟลุก บดินทร์เพื่อนเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับเขา ที่เขาเรียนไม่จบ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันได้ปีเดียว แต่ทั้งคู่ก็ติดต่อกันอยู่ตลอด เมื่อครั้งที่บดินทร์ไปเที่ยวอเมริกา ธนินทร์ก็เป็นธุระจัดหาที่อยู่และสาวๆให้เพื่อนรัก ทั้งสองนัดเจอกันที่ร้านอาหารยุโรปของเพื่อนรัก ที่ตั้งในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร จะไปหาสาวๆที่ไหนละวะ แค่นี้กูก็ไม่มีเวลาไปไหนแล้ว เพิ่งจัดการเรื่องงานศพแม่ ช่วงนี้ก็ไม่มีอารมณ์ไปเสวยสุขกับใครเลยว่ะ บอกเพื่อนรัก ด้วยน้ำเสียงสลด เออ เรื่องงานศพแม่มึง กูขอโทษด้วยนะ ที่ไปไม่ได้ มันกระทันหันไปหน่อย งานศพนางฤดี เขาเองก็ไม่ได้บอกใคร ไม่เป็นไรหรอก กูก็ไม่ได้บอกใครในกลุ่มไลน์เลย แล้วที่มึงมาหากูเนี่ย คิดถึงหรือยังไง อย่านะเว้ย อย่าคิดกับกูแบบนั้นเด็ดขาด บดินทร์เย้าเพื่อนรัก ก็แค่เบื่อๆว่ะ ทุกคนก็มีครอบครัว มีลูกกันหมดแล้ว จะหาเวลารวมตัวกัน คงยาก แล้วมึงล่ะ ไม่คิดจะมีครอบครัวบ้างเลยหรอ บดินทร์พูดพลางรินไวน์แดงใส่แก้วไวน์สองแก้วสำหรับตัวเองและเพื่อนรักที่นั่งกันตรงกันข้าม ทั้งสองนั่งปรับทุกข์กันตามประสาเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนาน จนถึงมื้อเย็น ธนินฝากท้องกับร้านของบดินทร์กว่าจะคุยกัน จนไม่มีเรื่องคุย เวลาก็เลยไปถึง2 ทุ่ม เอ้า เดี๋ยวงั้น กูไปส่ง บดินทร์ตื้อเพื่อนรักจะไปส่งให้ได้ เอ้ยไม่เป็นไรว่ะมึง ขับรถไปมึงก็ต้องขับกลับอีก มึงนับเงินที่ร้านของมึงเถอะ กูกลับแท็กซี่ อยากนั่งรถมองข้างทางเงียบๆว่ะ เขาต้องการแบบนั้นจริงๆ ไม่ได้ปฏิเสธเพราะเกรงใจเพื่อนแต่อย่างใด งั้นก็ตามใจมึงแล้วกัน เดี๋ยวกูไปส่งขึ้นรถ ทั้งสอง กอดลากัน ก่อนที่แท็กซี่ที่เรียก จะมาให้บริการ สา ผมอยากให้คุณย้ายไปอยู่กับผม คุณย้ายไป เพื่ออยู่ดูแลผมนะ คำพูดที่ออกมาจากปากวุฒิไกร ทำเอาสาลีดีใจ จนต้องใช้มือหยิกที่แขนของตัวเอง ว่ายังไงนะคะ คุณได้ยินไม่ผิดหรอก ไปอยู่ที่บ้านกับผมนะ ประโยคบอกเล่าที่พูดซ้ำ บวกกับความเจ็บจี๊ดๆที่แขน เป็นสิ่งยืนยันว่ามันคือเรื่องจริง เธอไม่ได้กำลังฝันหรือหูฝาด และเธอไม่ได้คาดหวังว่าจะให้เขา ยกเธอให้เป็นเมียออกนอกหน้า แต่เมื่อเขากรุณา เธอก็ตอบรับอย่างเต็มใจ ค่ะ เธอตอบตกลงแทบจะในทันที น่ารักที่สุดเลย คนดีของผม พูดแล้วก็เขยื้อนตัวไปใกล้ ฟัดกายอรชร เกมรักที่แสนจะรันจวนก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง พ่อจะไปมีใคร หรือจะส่งเสียเลี้ยงดูใครผมไม่ว่า แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ก็คือ การที่พ่อพาผู้หญิง ผู้หญิงแบบนี้เข้ามาในบ้าน เสียงแข็งกร้าวประกาศสิทธิ์ว่าเขาไม่ยอมรับผู้หญิงที่เป็นสาเหตุให้มารดาของเขาเสียชีวิต เข้ามาอยู่แทนที่ ธนินจ้องมองผู้หญิงที่นายวุฒิไกรพาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยสายตาชิงชัง นี่ไอ้คิน คุณสาลีเธอเป็นเมียฉัน บ้านหลังนี้มันก็บ้านของฉัน ฉันจะไล่ใคร หรือจะให้ใครมาอยู่ ฉันต้องขออนุญาตแกก่อนหรือไงฮะ นายวุฒิไกรเดินเข้ามา ใช้ตัวเองบังร่างบางที่นั่งก้มหน้ามองที่พื้น ธนินจ้องเธอราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ถ้าพ่อพาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่บ้าน ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้อยู่กันอย่างมีความสุข พูดจบ ธนินก็เดินกระแทกเท้าออกจากบ้าน แล้วตรงไปที่โรงจอดรถทันที บางทีถ้าเขาไม่กลับมาก็คงดีกว่านี้ เพราะจะได้ไม่ต้องมารับรู้เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น คุณคะ ถ้าสาลีทำให้คุณกับคุณธนินต้องทะเลาะกัน สากลับไปอยู่คอนโดเหมือนเดิมก็ได้นะคะ ถึงสาลีจะเป็นคนทะเยอทะยาน อยากได้อยากมี แต่การที่เธอเป็นตัวปัญหาทำให้พ่อลูกต้องทะเลาะกัน เธอขอยอมกลับไปอยู่ที่คอนโดตามเดิมเสียดีกว่า เพราะเธอถือคติว่า คับที่อยู่ง่าย คับใจอยู่ยาก คุณอยู่ที่นี่แหละเชื่อผม แล้วน้องของคุณด้วย เป็นผู้หญิง อยู่คอนโดคนเดียว มันอันตราย วุฒิไกรพูดพลางลูบศีรษะของภรรยาเด็ก สาลีไม่คิดว่าเธอจะได้มีโอกาสเข้ามาอยู่บ้านหลังใหญ่โตและได้รับเกียรติ ยกย่องเป็นเมียที่เขาพาเข้าบ้าน แต่วุฒิไกร ยื่นชีวิตที่สะดวกสบาย มีคอนโดหรู มีรถขับ แค่นี้เธอก็มาไกลเกินฝันแล้ว ถ้าอย่างนั้น สาขอโทรบอกนาราให้เตรียมเก็บข้าวของแล้วย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่เลยดีไหมคะ เธอพูดด้วยความดีใจ อลินนาราเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเธอ เพราะเธอยอมลำบากเพื่อให้น้องสาวได้ร่ำเรียนสูงๆ ทั้งที่ตัวเองจบแค่ชั้นประถม ถึงแม้ในอดีตจะเคยทุบตีด่าว่าน้องสาว แต่เธอก็รักแล้วก็อบรมน้องสาวในแบบของเธอเอง แล้วคนที่บ้านเขาจะไม่ว่าอะไรหรอคะ ถ้าเราจะย้ายเข้าไปอยู่ จะไปว่าอะไร คุณไกลมีอำนาจสูงสุด เอาเป็นว่าแกลางานครึ่งวัน แล้วกลับไปที่คอนโด เก็บข้าวของ เอาเฉพาะที่จำเป็นก่อนนะ ของอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา นลินนารารับปาก แล้วทำตามที่พี่สาวบอกทัน อลินนารามาถึงบ้าน หลังที่พี่สาวบอกด้วยรถแท็กซี่ ก็เกือบจะ6 โมงเย็น เสียงกริ่งหน้าบ้านทำให้เข็มสาวใช้วิ่งกระหืดกระหอบมาเปิดประตูรั้ว อลินนารายกมือไหว้ เพราะดูแล้วคนที่วิ่งมาเปิดประตูให้นั้น อายุน่าจะมากกว่าเธอ สวัสดีค่ะ ดิฉัน อลินนารา เป็นน้องสาวของพี่สาลีค่ะ เธอแนะนำตัว อ๋อ เชิญค่ะ คุณสาลี บอกเอาไว้แล้ว เข็มรับไหว้ แล้วทำท่าจะเข้าไปหิ้วกระเป๋าให้ ไม่เป็นไรค่ะ นาราหิ้วเองดีกว่า แค่คุณมาเปิดประตูให้ ก็เกรงใจจะแย่ เพราะจากหน้าบ้านถึงรั้ว ระยะทางห่างกันไม่ใช่น้อยๆ แถมวิ่งมากระหืดกระหอบอีก หญิงสาวจึงเกรงใจ หากสาวใช้คนนี้จะมาแย่งเธอถือกระเป๋าอีก คุณสาลีรอคุณอยู่ที่ตึกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเข็มยกกระเป๋าขึ้นไปไว้บนห้องนอนนะคะ สาวใช้บอกอย่างนอบน้อม ถ้าอย่างนั้นรบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถึงแม้จะไม่ชินที่จะมีคนมาคอยรองมือรองเท้า แต่เธอก็ไม่ปฏิเสธ พี่สา น้องสาวเอ่ยชื่อของพี่สาวที่นั่งอ่านนิตยสารแฟชั่นอยู่ที่โซฟาหรูกลางห้องโถงใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นล้วนแล้วบ่งบอกถึงสถานะและรสนิยมของเจ้าของบ้านเป็นอย่างดี ห้องโถงกว้างใหญ่ถูกประดับด้วยเฟอร์นิเจอร์สีทองและขาวอย่างลงตัว กว่าจะถึงนะ เป็นไงทำงานเหนื่อยหรือเปล่า ก็เหนื่อยค่ะ แต่สนุกดี อลินาลาตอบคำถามของพี่สาว แต่สายตายังมองรอบๆตัว สำรวจความหรูมีระดับของสิ่งปลูกสร้างที่ตัวเองไม่เคยคิดว่าจะได้มีบุญได้อยู่บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ แล้วคุณไกลล่ะคะ ออกไปทำงานน่ะ ส่วนลูกชายเขา สาลีทำท่าลูบแขนตัวเอง พี่ไม่อยากพูดถึงน่ะ พอรู้ว่าคุณไกลให้พี่กับแกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ ก็อาละวาดซะฉันอยากจะขนของกลับไปอยู่คอนโดเลย แกเองก็ด้วย ถ้าเป็นไปได้ อยู่ห่างๆเขาไว้นะรู้ไหม คำเตือนอย่างเป็นห่วงจากพี่สาวทำให้อลินาลาหายใจไม่ค่อยคล่อง อดคิดไม่ตกว่าถ้าเขารู้เขาจะโกรธเกลียดเธอไหม แล้วเธอจะมีโอกาสได้ตอบแทนความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเขาเมื่อ10 กว่าปีก่อนได้ไหม ค่ะพี่สา งั้นเอาล่ะ เดี๋ยวขึ้นไปดูห้องแล้วกันนะ พี่จะรอคุณไกล สาลีหันไปพยักหน้าให้สาวใช้ที่อยู่ใกล้ แล้วให้นำอลินาลาขึ้นไปดูห้องของตัวเอง เมื่อถึงห้อง หญิงสาว ต้องตกตะลึง เธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะมีห้องที่สวยและสง่าแบบนี้ เตียงนอนสีเสา สีขาว มีม่านสีชมพูหวานแหวว เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นสีขาวตัดกับสีชมพู ช่างเหมาะกับห้องของคุณหนูของบ้านเสียจริง ไม่แน่ห้องนี้ถูกตกแต่งขึ้นมาเพื่อเป็นห้องของลูกสาวที่เจ้าของบ้านอยากมี แต่สุดท้ายก็ไม่มี อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เธอแค่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ระหว่างที่สองขาเดินสำรวจรอบๆ และตรงไปที่ระเบียง อย่างตื่นเต้น ก่อนจะหันมาจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่เข้าทาง ธนินนั่งอยู่หลังพวงมาลัยรถ แล้วบังคับให้มันตรงไปข้างหน้า เขาไม่มีจุดหมายปลายทาง เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยากจะไปไหน ครุ่นคิดหาวิธีกำจัดผู้หญิงหน้าด้านคนนั้นให้ออกไปจากบ้านเสีย อย่างไรเขาไม่ยอมให้ใครมาแทนที่มารดาของเขาเด็ดขาด และวันนี้เขาเลือกที่จะมานอนที่โรงแรมแทนที่จะนอนที่บ้าน เพราะถ้าหากวันนี้เขากลับบ้าน ไม่แคล้วต้องมีเรื่องให้ทะเลาะกับนายวุฒิไกรแน่ๆ แต่เมื่อเขา ก้าวเท้าเข้ามายังหน้าฟรอนต์กลับไม่เห็นหญิงสาวที่ชื่อนารา ที่เขาอยากจะเห็นหน้า เธอไปไหนหรือ หรือว่าวันนี้เธอหยุดงาน พนักงานตั้งแต่หน้าประตูทางเข้าโรงแรมต่างพากันหยุดแล้วยกมือไหว้ร้องผู้บริหารอย่างเขา ที่บางคนก็รู้มาแล้ว และส่วนใหญ่ ยังไม่รู้ข้อนี้ ขอโทษนะครับ หัวหน้าฟอนต์ไปไหน เขาถามพนักงานที่อยู่ประจำหน้าเคาน์เตอร์ เพราะตอนนี้ยังเป็นเวลางานของเธออยู่ พี่นาราขอลาหยุดงานครึ่งวันค่ะ เมื่อรู้สาเหตุที่เขาไม่ได้เจออลินาราแล้ว เขาก็เดินผละจากหน้าเคาน์เตอร์ ไปยังลิฟต์แล้วกดชั้นที่ต้องการ คุณไกรคะ คือว่าสายังกังวลเรื่องของคุณธนินนะคะ สาไม่อยากเป็นตัวต้นเหตุให้คุณทั้งสองทะเลาะกัน สองกายกอดก่ายกันใต้ผ้านวมหนา สาลีอาศัยจังหวะที่สามีผ่อนคลาย แล้วเอ่ยปากบอกความในใจ เพราะวันนี้ธนินไม่กลับบ้าน เธอจึงไม่ค่อยสบายใจนัก อาจจะเป็นสาเหตุที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก ปกติเจ้านั่นน่ะ ไม่ค่อยจะอยู่บ้านสักเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่ที่โรงแรม ก็คงจะเป็นที่คอนโดที่กรุงเทพนั่นแหละ ผมอยากให้คุณทำใจให้สบาย อยู่ดูแลผมในทุกๆวันหลังจากนี้ บั้นปลายชีวิตของวุฒิไกรที่เหลืออยู่ เขาอยากให้สาลีคอยดูแล ปฏิบัติยามเจ็บไข้ แต่มีเรื่องนึงที่สาอยากเรียนให้คุณทราบค่ะ คือสาอยากให้อลินนาราเรียนต่อปริญญาโท คุณไกรจะว่าอะไรไหมคะ เมื่อมีหนทางที่จะส่งให้น้องสาว ที่เธอภาคภูมิใจได้ร่ำเรียนต่อในระดับที่สูงกว่านี้ เผื่อภายภาคหน้า สามีที่ตอนนี้ยกให้เธอได้เป็นเมียออกนอกหน้านอกตา เกิดเบื่อและเขี่ยเธอทิ้งกลางทาง อย่างน้อยน้องสาวของเธอก็มีการศึกษาที่ไม่น้อยหน้าใคร ส่วนเธอก็คงเดินเส้นทางเก่า ที่เธอเคยเดินมา ถึงตอนนั้น หากเขาเบื่อเธอ เธอคงมีสมบัติติดตัวไปบ้างไม่มากก็น้อย ผมไม่มีปัญหา น้องคุณผลการเรียนดี ผมสนับสนุนเต็มที่